อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกอันหนึ่งอาจารย์ มานี่
อ่านั่นไปไปไว้นู่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
มาเอาตังค์นี่แล้วตังค์ใส่จานนี่
อ่าขอทรายอ่ะเจ๊กำทรายแล้วโปรยลงไป
นู้นอันนู้นวางแล้ว
โปรยไปเลยครับ
อันนี้วางอันนี้
โปรยไปเลย เออ
เอาเลย
โปรยขึ้นเลยเออ
เอาสตางค์เนี่ยวางใส่จาน
บ้านซื้อขาดละ บอกอามาบ้านซื้อขาดละ
เออครับ
ทีเดียวพอละอ่ะแล้วเรื่องก็ปล่อยไปแล้วไปทางโน้น
ใส่จานไม่ต้องโยนลงไป นี่วางเออครับ
อ่ะลูกหลานไปเลย ใส่พละสี่เหรียญแล้วก็กำทรายแล้วโปรยลงไปเลย
ครับ เอาใส่จานไปแจ้ใส่ในจานนี่ไว้ตรงนี้ข้างล่างไว้ข้างล่าง
ใส่ไว้ตรงนี้กูดนี่เออเออ
เออ วางลงไปเออ วางอย่างนั้นแหละ เออ
แล้วก็กำทรายแล้วโปรยลงไปเลย สี่เหรียญแล้วก็กำทรายแล้วก็โยนลงไป ป้า
กำทรายด้วยแก้มทรายอยู่นี่แจ้
กำทรายแล้วโปรยลงไป
มันไว้เตี้ยเลย
อ่ะสี่เหรียญอ่ะอ่ะแล้วก็อ่ะแจ้ล็อกเลย
ไหว้ได้เลยนะครับ มีธูปยกมือไหว้ได้เลยนะ เรียกแกมาอยู่บ้านใหม่นะ
ทุ่มมาเลยนะครับ
เรียกแกมาอยู่บ้านใหม่เลย ที่บ้านซื้อขาดแล้วบอกแกนะขอโชคขอลาภเลยครับส่งธูปแล้วยกมือไหว้สี่ครั้งนะเดี๋ยวจะเกิดครับผมส่งธูปแล้วยกมือไหว้สี่ครั้งนะครับไม้ผมเลยมาอ่าส่งธูปก่อนนะเธอเรียกแกไงเรียกงั้นนะ เรียกแกมาอยู่บ้านใหม่นะ ที่บ้านซื้อขาดแล้วส่งธูปแล้วยกพูดเลยเด้อแล้วส่งธูปเลยลูก
อามา โอ้ยไม่ต้องหรอกไม่เอาไม่เอาไม่
มานี่ส่งธูปนี่
ขาเขินเดินไม่สะดวก
เอายกมือไหว้สี่ครั้ง
เออรีบๆไปไปใส่แทนเขาไป
อ่ามาเลยลูกมา
เออเออเลือก
เออ
โป้ยโป้ยเหรียญเราไปใส่แทนให้เขา
เดี๋ยวเรียนเก่งๆอาม่ามาอยู่บ้านอยู่บ้านใหม่แล้ว
ยกมือไหว้
กล่องกล่องกระดาษไอ้ผ้าเช็ดหน้าเด็กนะ
แขกไหว้ครั้งเดียวนะครับ เป็นญาติสี่ครั้งนะ
แล้วแล้ว
มาเลยครับ มาเลยครับ
ไอ้พวกเชียวโปเหลือทำยังไง
เดี๋ยวเราก็จะไปแจกพวกลูกน้องใครกัน